สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเรานะคะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแอดมินฝนนะคะ วันนี้แอดมินมีรถเก๋ง 5 ประตูมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ นั่นก็คือเป็น Honda WRV นะคะ ปี 2023 นะคะ ราคาอยู่ที่ 718,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลย เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ ลูกค้าเป็น ตัว RS นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแอดมินจะพามาชมในส่วนของภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถรวมไปถึงภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ เริ่มจากกระจังหน้านะคะ ก็เป็นกระจังหน้าสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลย ทาง Honda เขาก็ได้ออกแบบมาแบบได้สวยมากเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Honda อยู่ตรงกลางนะคะ ในส่วนของหลอดไฟตาคู่หน้านะคะ ก็จะเป็นหลอดไฟ Full Time บวกกับ Daylight นะคะ ลูกค้าไฟเลี้ยวก็อยู่ในโคมเดียวกันนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แล้วก็จะมี ลูกเล่นลวดลายของเขานะคะ สวยสวยมากเลยลูกค้าค่ะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะล้อแม็กนะคะก็เป็นแม็กเดิมจากศูนย์นะคะแม็กแท้แม็กเดิมเลย ในส่วนของยางนะคะ ก็ยางก็เป็นยางของ Bridgestone นะคะ ขอบ 17 นะคะ ลูกค้าต่อมาก็เป็นกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็จะตัดกับสีดำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงปลายกระจก ด้านข้างนะคะ ก็จะมีกันสาดมาให้ด้วยนะคะ ทั้งหมด 4 ด้านเลย เป็นกันสาดแท้นะคะจาก Honda เลยนะคะ ลูกค้า มาดูต่อในส่วนของด้านหลังรถกันต่อนะคะ นี่ด้านหลังรถนะคะ ก็จะมีเป็นตัวหนังสือชื่อรุ่นเขานะคะ เป็น WRV นะคะ ลูกค้าด้านข้างตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นตัว RS นะคะ เป็นตัวท็อปค่ะ ส่วนไฟท้ายไฟเบรกไฟถอยนะคะ ก็ออกปกติครบทุกดวงนะคะ ไฟท้ายเขาก็ออกแบบมาได้สวยมากเลยนะคะ ในส่วนของที่ปัดน้ำฝนนะคะ ถ้าสึกหรอนะคะ ทางร้านเรานะคะ ก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ แล้วก็มีฟิล์มไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลยคุ้มมากนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะมีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ครีบฉลามอยู่ด้านบนนะคะ ลูกค้านี่สวยมากสำหรับลูกค้าท่านไหนที่รับรถคันนี้ไปนะคะแอดมิน ว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 2 ตัวนะคะ ซ้ายขวานะคะ ลูกค้านี่มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย กล้องมองหลังอยู่ตรงนี้ค่ะ เรามาดูต่อในส่วนของห้องเก็บของด้านหลังกันนะคะ เดี๋ยวแอดมินเปิดให้ดู นี่ห้องเก็บของด้านหลังนะคะ ก็มีพื้นที่กว้างพอสมควรนะคะ สามารถใส่สัมภาระได้เยอะมากเลยนะคะ ถ้าลูกค้ามีพื้นที่แบบมีของจะใส่เยอะลูกค้าก็สามารถพับเบาะขึ้นไปได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มเนื้อที่ได้เลย ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะมีล้อกับชุดแม่แรงแถมไปให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ รถทุกคันเราก็จะแถมล้ออะไหล่แล้วก็ชุดแม่แรงไปให้ด้วยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมในส่วนของภายในตัวรถกันต่อนะคะว่ารถคันนี้สะอาดหรือเปล่า นี่ รถคันนี้นะคะ จะคุมโทนไปด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ จะตัดด้วยสีได้สีแดงเล็กน้อยนะคะ ลูกค้าในแผงประตูด้านข้างนะคะ สวยมากเลย ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าก็มีพื้นที่กว้างพอสมควรนะคะ เบาะของเขานะคะก็จะเป็นเบาะหุ้มหนังสีดำนะคะ แต่งด้วยตะเข็บด้ายสีแดงสวยๆแบบนี้เลยทางด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ ลูกค้า เบาะก็เบาะใหญ่นั่งสบายมากเลยนะคะ มีพื้นที่กว้างมากเลย รถคันนี้ก็ สภาพก็ไม่แพ้มือหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของคอนโซลตรงกลางก็เป็นเครื่องเล่นเสียงแบบหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ จะฟัง FM AM Bluetooth USB ก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ด้านล่างก็เป็นแอร์แบบออโต้นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์แบบออโต้เหมือนกันนะคะ มีเบรกมือแบบดึงมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ แต่งด้วยตะเข็บด้ายสีแดงสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมีปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะคะ อยู่ด้านข้างพวงมาลัยซ้ายขวานะคะ สามารถกดปุ่มใช้งานได้ตามปกติ โดยที่เราไม่ต้องไปทัชสกรีนตรงหน้าจอนะคะ เรามาดูในส่วนของเข็มไมล์รถคันนี้นะคะ นี่เข็มไมล์รถคันนี้นะคะ วิ่งอยู่แค่ 30,000 กว่ากิโลเองนะคะ ลูกค้า ส่วนด้านหลังพวงมาลัยตรงนี้นะคะ ก็จะมีปุ่ม Paddle Shift มาให้ด้วยนะคะ ลูกค้านี่แบบนี้เลย ส่วนตรงนี้นะคะเป็นปุ่มเปิดกล้องกระจกมองข้างนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ ลูกค้าจะอยู่ฝั่งแค่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะคะ ฝั่งขวาไม่มีนะคะ แล้วก็จะมีปุ่ม Engine Start มาให้นะคะ แถมกุญแจไปให้ 2 ดอกนะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อย่าลืมทักแชทเพจเข้ามาสอบถามได้นะคะ มีแอดมินมีเซลล์คอยตอบลูกค้าทุก 24 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกเข้ามานะคะ ทางเราก็มีทีมงานนำรถไปให้ลูกค้าได้ชมถึงที่หน้าบ้านเลยนะคะ ตอนนี้นะคะทางร้านเรานะคะ ก็มีบริการเซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะลดสูงสุดถึง 50,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ ออกรถรับรถ เพียง 88 บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ 88 บาทนะคะ ลูกค้า ฝากรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลสกลนครด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินฝนขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ